ไอ้เหี้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge ห้ามพันยาในโหมด ซี วี ซี rank นะครับผม ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ยเฮียกูตายแน่เลยว่ะแรงลดแน่เลย เริ่มเลย โอเคนะครับผมไม่ลองไม่รู้นะครับ โอเค ก็ผมก็ใช้ไฟ ผมก็ใช้ไฟนั้นเหมือนเดิมครับ ลืมมาออกขออภัยด้วยนะครับผม ผมลืมมาออก <laughs> ก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม ผมลืมมาออกทุกคน เออช่างมันนะครับ มันคือ challenge นะครับ มันจะทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นแค่ challenge ห้ามพันยาเฉยๆนะครับ มันก็เลยทำอะไรก็ได้นะครับ
First blood.
โอเค เดี๋ยว เอพวกนั้นมันอยู่ไหนวะอยู่ตรงนู้น โอเค ไฟล์นี้ผมเอามาจากนางฟ้าช่วยใส่ฟรีนะครับ ก็ช่วงนั้นผมติดตามไม่อยู่นะครับ รอเอาไฟล์จากมันนะครับผม เออ มันจะชั่วมันไปเปล่าวะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทิ้งเครดิตไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ้อมไปตรงนั้นก็แล้วกัน เฮ้ยเพื่อนมันไปได้เลยว่ะ
Double kill.
อาจจะได้ยินเสียงผมเบาหน่อยเพราะว่าไมค์ผมมันเบานะครับ ไมค์ผมโคตรเล็กเลย เฮ้ยไม่ไหนวะ
Triple kill.
เพื่อนจัดการหมดเลย เพื่อนจัดการหมดเลยอ่ะ โอ้แอคชั่นไปหนึ่งทีโอ้โห โอเคนี่ครับ ชนะไปแล้ว โอเค เราจะเอาปืนนี้นะครับ ซึ่งยาเราจะไม่พันนะครับผม ก็คือเป็น challenge ห้ามพันยานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ ลอง ลองดูนะครับ ลองดูเหมือนกันผมกำลังจะลองอยู่ โอเค วิ่งไปตรงนี้ ผมว่ามันจะไม่มานะ หรือเปล่า เฮ้ย อยู่ตรงนั้นว่ะ ผมไม่สามารถไปได้ เพราะว่าเยอะมันมันมอบว่ะ ผมไปผมก็ตายอ่ะ เอาไงดี เคเคตอนตอนทีมเบอร์ทีมเผลอโอเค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 ทุกคน โอกาสช่วยแล้ว โอเคได้ครับผม โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เว้ย โอเคเลือดเรายังไม่เสียสักกันเลือดเลย เฮ้ยเอาเอาเอาท่าไม่ทันเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว เออท่าให้พอใจกัน อ้าวเฮียแล้วออกยังไงวะ อ๋อออกออก อ้าวเฮ้ย เออนี่ไงออกได้แล้ว เราจะใช้เป็นสองควงนะครับ โอเค ไปเลย วันนี้เราจะเล่นประมาณสามตานะครับเอ้ยประมาณห้าตานะทุกคนห้าตาเราจะเล่นห้าตาทำให้คลิปมันยาวๆหน่อยนะครับไม่งั้นมันไม่หนุกนะครับ เดี๋ยวรอในอนาคตผมจะตัดผมจะเริ่มหัดตัดคลิปละ ผมจะได้เป็นไออันนั้นสักทีผมจะได้สำเร็จใน YouTube สักที โอ้ผมจะสำเร็จเปล่าวะ ไม่รู้อะ ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เฮ้ยมันไม่ตายว่ะเฮ้ยมันใส่พระองค์ไหนวะ เฮ้ยโอ้เป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้เปิดไมค์บอกเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคแล้วเพื่อนก็กำลังมานะ ตายไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนนะครับ โอเคนั่นเนี่ยมันไปทางนู้นแล้ว โอเคดาวนี่ครับผม เอออีกตัวอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> สงสัยเพื่อนน่าจะเวอร์นะครับเอ้ยผมว่ามันอีนี่มันอมตะเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ได้อมตะคน โอเค ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดังเหมือนช่องเก่าผม เกมชินบีเห็นเห็นเห็นพวกเองชอบกันใช่ไหมเกมชินบีอ่ะ ยังจำได้อยู่เลยเอที่มันเอที่มันใส่ชุดโปแล้วแล้วมันพิมพ์มาว่า F F C เหมือนกูเชิญช่องเก่ากูว่ะ คนแต่ผมขึ้นรูปไม่ได้เพราะผม ไม่ได้ตัดต่อคลิปนี้นะครับ เพราะคลิปมันยาวผมเลยขี้เกียจตัดเออก็ขี้เกียจแบบนี้ไงมันเลยไม่ดังเออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครก็ใครเขาโง่ไปตรงกล่องวะ กูไม่กูไม่โง่ไปตรงกล่องหรอก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกออก เอ้ยเอาโอ้โห มันออกไม่ได้โอ้ย อืม เสียดาย skin shot นี่มันแบบ มันเอาออกไม่ได้ทุกคนผมไม่รู้วิธีออกเลยด้วยซ้ำไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกไฟอีกนะครับ ก็รอไฟจากนางฟ้าช่วยใส่ฟรีนะครับเพราะผมขี้เกียจทำไฟเองนะครับจริงๆผมทำไฟเองได้นะครับแต่มันต้องแก้ไขโค้ดอะไรก็ไม่รู้ ผมทำเป็นแต่มันมันใช้เวลานะครับ ผมเลย รอเอาไฟล์จากไอ้นั่นดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามใช้เครดิตนะครับ ให้เครดิตให้เยอะๆนะครับ ผมเล่น Free Fire โคตรกากเลย ทุกคนก็รู้ว่าเวลาผมอัดวิดีโออ่ะ ผมเล่นโคตรกากเลย เวลาผมอัดหัวทีไร แม่งก็ไม่ตาย มันอะไรวะ ไม่รู้มันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนจะชนะแล้วนะครับผม ยิงดียิงดียิงดี <laughs> มันมันมันโยนระเบิดไปไหนวะน่ะ ผมจะต้องเป็นนักแคสเกม Free Fire ให้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นในคอมรอรอคอมได้ใหม่ก่อนผมจะลองไปเล่นในคอม รอได้ Windows สิบก่อน ผมผมจะลองไปเล่นในคอม เกมเนี่ยผมจะหัดเล่นในคอมนะครับ เพราะ YouTube เพราะไอ้ YouTube ที่เขาสำเร็จเขาเล่นในคอมทั้งนั้นเลย โอเคนะครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตาต่อไปเลยนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวแรงจะขึ้นไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเคขึ้นแล้วขึ้นหนึ่งนะครับผม ตอนนั้นผมเล่นผมอัดไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ มันจริงนะครับผม เพราะว่าผมผมผมลงไปแล้ว แต่ มันมันเป็นอะไรไม่รู้มันบอกว่าการดาวน์โหลดล้มเหลวว้าวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเป็นอะไร ว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมซีน่ารัก ดู อะไรเนี่ย อ๋อเป็นเพื่อนผมเองเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกก่อนว่ามันเล่นแรง โอเคนะครับผมนะก็เริ่มให้บอกให้นั่นเริ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นแรงเหมือนเดิมนะครับเราจะทำ challenge ห้ามพันยานะครับถ้าเห็นผมพันยาและผมจำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ โอเค เฮ้ย ดาวหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้ดูดหัวเลยนะเนี่ย ยังยังอันนั้นเลยยังโดนหัวเลย อุ้ย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็กท่าไป นี่ โอ้โห โอเค โอเคมาแล้ว โอ้ shit โอเคนะครับผมเล่นมายาวๆฮะ ได้สองตาเลยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวตานี้ตาที่สามตา ตาหน้าตาที่สามนะครับผม พยายามจำนะ ถ้าผมเล่นเกินตาก็ขอไปด้วยละกัน นะครับผม โอเค ไปเลย ไปไปไป เฮ้ยมาพวกมันมาตรงนี้ครับ เราก็ต้องมาตรงนี้กับมัน อ้าว นายไม่ไป นายเดี้ยงนะ นาย นายเป็นนอนล่างมะม่วงแน่เลย นี่ นี่นะครับ ใครอยากได้ไฟล์นี้ก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับผม มีสอนอยู่ นะฮะ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนกัน เพื่อนจะตาย เฮ้ย ตายอะ โอเค โอ้โว้ยู โอเคนะครับผม โอเคซื้อวอลซื้ออะไรมาให้เยอะๆนะฮะ โอเค ใครเห็นผมพันยาก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เลย อืมนะฮะเดี๋ยวผมขอเรียกปิดประตู เดี๋ยว โอเคนะครับผมนะ ก็ไปปิดประตูเรียบร้อยแล้ว เก็บเสียงนะครับ พ่อแม่ผมมาแล้ว โอเค ผมกำลังวิ่งไปหาคนอยู่ตอนนี้ จังหวะนี้ ขึ้นแรงรัวๆแน่นอนฮะ เพราะผมเจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้ เจอแต่บอทเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เป็นเพื่อนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตเน็ต เน็ตเป็นไรวะ เน็ต เน็ตทุกคน เน็ต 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 เดี๋ยวขอเปิดเสียงสักหน่อยดิ โอ้ย ไม่มีใครเปิดไมค์เลย <laughs> อินดู เชิญผมมา ผมว่าน่าจะพูดกับผมหลายคำเลยแหละ เพราะไอ้นี้มันเป็นผู้หญิงครับ มัน มันชอบคุยกับผู้ชาย แต่ แต่ผมไม่ได้เป็นแฟนมันนะ นั่นแหละ อืม เขียเริ่มมาเลย ตาหน้าตาที่สามใช่ไหม เออใช่แล้วทุกคน โอเคผมใกล้ชนะละ มันมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมผมยังไม่ได้ใส่ไฟดูดหัวได้ไฟอะไรเลย หัวแตกมาตับฝักเกอ แล้วมันมีคนไม่ใช่เหรอวะ เออไม่น่ามี เฮ้ยเมื่อกี้ผมยังเห็นมีสองคนอยู่เลย เมื่อกี้สะบัดใส่หัวนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่บังเอิญบังเอิญซะเหลือเกิน นี่ครับผม อืมแล้วว่าแต่มันไปไหนอ้ายมันอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงนู้น ดาว อีกตัวมันมีไหนวะไอ้บางตัวมันก็ไม่เซ็นเซอร์นะไอ้ไอ้ไอ้ไฟนั่นอะ อะไรวะไอ้ไฟนั่นอะไอ้ ไอ้ไฟ เอฟ เอฟ นางฟ้าช่วยเสียฟรีนั่นน่ะบางทีมันก็ไม่ไม่โฟกัสนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปแก้ไขไฟล์ให้นะครับ เดี๋ยวเหมือนมันอยู่ตรงนี้อะใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นนะแต่ผมก็ยังไม่เจาะหน้าจอไม่ได้ ผมเห็นนะจริงๆผมเห็นนะแต่ผมก็ยังหน้าจอไม่ได้ โอ้โหจะบ้าตายขยับได้จอไม่ได้โอ้โห ผมไปกดใส่ skin reaction อะ โอ้โห น่าเสียดายเป็นอะไรที่เสียดายมากเลยนะครับผมผมฆ่ากี่คิววะ โอ้ยผมที่สอง เคขึ้นดาวไปเลย โอเคนะครับผม โอเค โอเคนะครับจับคู่โคตรนานเลย <laughs> ยี่แม่งจับคู่โคตรนานอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ต่อเลยนะ จับคู่สองนาทีกว่าจะได้โอ้ โอเคนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยรีบๆแก้ด่วนเลยนะ เอออะไรวะเออเออหนุกดีเหมือนกัน <laughs> อะไรก็ไม่รู้ เอ้ยผมซื้อปืนยังอ่ะ ผมซื้อปืนยัง โอเคซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วโอ้หลอนยาบ้า นี่อาการของคนหลอนยาบ้านะครับผม ก็อย่าหลอนเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเป็นเหมือนผมได้ โอ้เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนชุบเพื่อน เฮ้ยเอ้ยมันจะบังน้ำไรล่ะ โอ้ ยิงยิงโดนเพื่อนเนี่ยนะ ไปเร็ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนจุ๊บจุ๊บหน่อยชุบหน่อย จุ๊บหน่อยอ่าเพื่อนตาย
Triple kill.
เรียบร้อย โอเคนะครับเริ่มตาต่อไปแล้ว เออผมว่าวันนี้มันจะแพ้เปล่าวะ ไม่รู้ดิแล้วมันคลิปนี้มันจะมีคนดูหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ดิ นะครับผม <laughs> มีไม่มีไม่รู้ เอาเป็นว่าดูใครเครียดกันแล้วกันนะครับผมนะ ก็มั้ง มันมันจะใครเครียดได้บอกว่า
พบศัตรูแล้ว
เออ ช่องผมเนี่ยมันออกจะเป็นช่องผ่อนคลายนะครับผม
ช่วยด้วย
เวลาแบบเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาดูช่องผมเนี่ย มันก็จะทำให้เครียดหนักกว่าเดิมนะครับผม ก็อะไรก็ตามนั้นแหละตามนั้นแหละทุกคน ช่องผมมันก็ตามนั้นแหละ ช่องผมมันเป็นอะไรไม่รู้ขี้ก๊อปคนอื่น ชิบหาย เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูพันยาไปแล้วโอ้ย ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ เฮ้ยเบื่อกับตัวเองที่ผายเลยว้าย